สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามา ทำภารกิจครั้งยิ่งใหญ่นะครับ วันนี้ เจ้าของนาตรงนี้ เขาทำโทรศัพท์หล่นไว้นะครับ เขาก็เลยวานให้มา สูบน้ำออกจากสระครับ เพื่องมโทรศัพท์นะครับ ครับ ตั้งเครื่องสูบไว้นะครับเนี่ย <coughs> อันนี้ก็ พ่อนะครับ นั่งตกปลาชิวๆนะครับ ครับ สระที่ทำโทรศัพท์ตกไว้นะครับ เดี๋ยวสูบเสร็จ จะพามาดูตอนงมนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า สูบเพื่องมโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ ซึ่งเจ้าของนาเขาไม่ได้ต้องการโทรศัพท์นะครับ เขาต้องการ ซิมกับ memory นะครับ หน่วยเก็บความจำนะครับ ครับ ตอนงมนี่ผมจะพามาดูอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็มาย่างปลากินก่อนนะครับ เนี่ย ก่อไฟไว้แล้วครับ มาดูปลาที่ตกได้นะครับ มีแต่ปลาหมอครับ ครับ ปลาหมอตัวใหญ่ๆครับเนี่ย นี่ครับ
A few moments later.
เก็บก่อน เอาหยาดก่อน
บ่มีแนวอยาก
โอ้ มา ของเจ้าสีบ่หยาดกันไหนมันที เอาน้ำตุ่มน้ำหวานมาหยาดก่อน
บ่มีเด้
เรา
บ่มี
เอ
ไม่แต่น้ำแข็ง
อ เดี๋ยวบางนั้นได้กับกล่องรูดโยกไปอีกเลย
ดอก
นี่ว่าบัดนี้ อาก็คุยเนาะเบ็ดมันเบ็ดมันติดไหมเออบัดนี้ก็อันนี้ก็เบ็ดก็คุยโทรศัพท์แล้วก็เอาไม้ตัวนี้นี่ไปเคลียร์ไม้ตัวเบ็ดติดขึ้นกันนี่มันสิไหลจม
โอ้แหละ ไปเบิ่ง
เออ
ในในเลย
มันสิอยู่ใต้ไม้ไม้หลายบ่
โอ้ไม้ข้างในไม่ใช่น้อยๆเนาะกองไว้นี่เป็น
นั่นแหละ
ภูเขา ขนาด ไม่ที่หนึ่งเลยเนาะ
โอ้
เออ
เอาเอาสิก่อน
ดึงออกก่อน
ว่าไม่ออกเอา
เออ มาในคอยดึงใหม่ออกเพื่อเรากินเพื่อเรากิน
มันสัญญาณไหม พวกเขาห้าไหวนะ
เออ
ได้ ให้น้ำ
พอถือว่า คิดแล้วพอถือว่าค่าเป็นมวนออกมาให้ พักตบมันหลายโพดในโยนขึ้นทีมแน่
Two hours later.
แน่
โน้นไปขึ้นทางนู้น
กูจะหาลอย
เฮ้ยโทรศัพท์ โอ้ สูบน้ำ ทั้งสระเพื่อโทรศัพท์เครื่องนี้
เหลือแต่คอยกับยางมันชิบหายเบิดสุยางพระ ข้ากันว่าไอ้นางจกปับได้ปึ๊บเลยมาโอ้ยแม่งยาว
ได้เนาะ
มันอยู่มันอยู่
ที่ไหนวะนั่นน่ะ
มันนี่ถม
อยู่ในขี้ดินป่ะ
ผมจกจกไปจกไปมันกับ ปอกไว้เลย
อยู่ใต้ขี้ดินนะ
อ่ะมันเป็นจิตใจเนี่ยที่อาเข้าไปมันมันแข็งๆใช่ไหม มันก็ล้วงไปมันเจ็บไม้ข้างล่างอ่ะ
เออ
มันอยู่ไง
นะ
พอดีเลยปูมั้ย
ไม่ใช่ขี้ดินขี้ดินมันน่าจะไหลลงไป
มันไหลลงมาหนึ่ง โจ๊กสิโจ๊กให้มาผมโจ๊กมา
เอ๊ะ
ไอ้ยังมาให้มาให้มันเสาเดียวเองจะพังไป
อยู่ใกล้นี่มันไหลลงมานี่เห็นบอก ลงมองลง
มันอยู่
ขาดไม่ใช่ได้ขึ้น
มืออื่นเอาไก่มาแล้วกินเด้อ
ตรงขี้ดินนั่นแหละ
อย่าลืมไก่เด้อ
ลง
ผู้บุญกับบุญได้
อ๋อเห็นเอาถือตัวแล้วเนาะทำไม่ได้เนาะ
เออมันได้มันก็ต้องอันนี้แหละ
ได้ก็ต้องดีเลยเนาะ